ท่าเทียบเรือลานนาของบริษัทลานนารีซอร์เซสจำกัดมหาชน ตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสัก หมู่หนึ่ง ตำบลคลองสแก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นท่าเทียบเรือที่ขนถ่ายถ่านหินเป็นหลัก มีความยาวหน้าท่า สองร้อยเจ็ดสิบหก เมตร เปิดดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในนามบริษัททรานยูนิคโอเชียนจำกัด และเปลี่ยนมาบริหารงานโดยบริษัทลานนารีซอร์เซสจำกัดมหาชน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่าให้สามารถใช้เทียบเรือขนาดเกินกว่า ห้าร้อย ตันกรอสได้ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่าเรือลานนา มีการขนถ่ายถ่านหินและปูนซีเมนต์ โดยขนถ่ายถ่านหินเป็นสินค้าหลัก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหก ส่วนที่เหลือร้อยละ สิบสี่ เป็นปูนซีเมนต์ ถ่านหินที่ขนถ่ายเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอินโดนีเซีย ถ่านหินจะถูกขนถ่ายใส่เรือ และถูกลากจูงผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา เข้าสู่แม่น้ำป่าสัก และมาเทียบท่าที่ท่าเทียบเรือลานนา ที่ตำบลคลองสแก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การขนถ่ายถ่านหินจากเรือใส่รถบรรทุก จะใช้รถแบ็คโฮตัก ระหว่างการขนถ่ายจะขึงผ้าใบเพื่อไม่ให้ถ่านหินตกลงสู่แม่น้ำถ่านหินจะถูกนำมาเก็บกองที่ลานกองถ่านหินที่อยู่บริเวณหลังท่าเรือไม่เกิน ยี่สิบ วัน ท่าเรือลานนาได้ทำการติดตั้งกำแพงชะลอลม ปิดคลุมกองถ่านหินส่วนที่ไม่ใช้งาน ฉีดพรมน้ำบริเวณพื้นท่าเรือและถนนภายใน รวมทั้งกองถ่านหิน รอบพื้นที่ท่าเรือลานนายังติดตั้งสแลนและมีการปลูกต้นไม้เป็นแนวรอบพื้นที่ ซึ่งสามารถลดผลกระทบด้านฝุ่นละอองและยังสามารถลดผลกระทบด้านเสียงได้อีกด้วย ภายในท่าเรือลานนา มีโรงคัดขนาดถ่านหิน ซึ่งจะคัดถ่านหินตามคำสั่งซื้อของลูกค้า โดยโรงคัดถ่านหินตั้งอยู่ภายในพื้นที่หลังท่า ส่วนสินค้าประเภทปูนซีเมนต์จะใช้รถยกปูนซีเมนต์ถุงใส่รถบรรทุก หรือจากรถใส่เรือเพื่อส่งให้กับลูกค้าต่อไป ภายในพื้นที่ท่าเรือจัดให้มีบ่อล้างล้อสองบ่อ ได้แก่บริเวณก่อนขึ้นตาชั่ง และก่อนออกจากพื้นที่ท่าเรือลานนา ท่าเรือลานนา ภายใต้การบริหารของบริษัทลานนารีซอร์เซสจำกัดมหาชน เราดูแล ใส่ใจ ห่วงใยสภาพแวดล้อม และชุมชน